ไนโล3 ล้าน
3 ล้านเลยอะครับ
ก็ลดนะ
ยิงบอสยิงบอส
ยิงบอสเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเขากดเทียบ
เอาสตันครับตันไม่ได้นะครับโดน
รู้สึกดีปะ
รู้สึกดีไม่มีอะไรรั้งขาไว้ได้นอกจากวิ คือล้านล้านล้าน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง CKDONUT นะครับวันนี้ครับผมก็เป็นวันแห่งการ KVM นะครับซึ่งวันนี้ ตัวผมเองนะครับเดี๋ยวก็จะมาลองดูในส่วนของตัว การ์ด นางเงือกนะครับ ใส่การ์ดนางเงือกลง KVM แล้วชีวิตจะดีขนาดไหนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมไม่มี การ์ดนางเงือกก็คือการ์ดนางเงือกเนี่ยทำอะไรได้ก็คือกันสตันนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยสไนใส่การ์ดเงือก3ใบแล้วชีวิตจะดีแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นขอไปเตรียมของก่อนนะครับ
ว่าเศร้าเลยเนี่ยตัวฟรีเลยกูอะ
จากที่จะพอสลับได้บ้างนะตอนนี้คือมึงไม่ส้ลับแล้วนะกูบอกเลย
โอ ยเหี้ย
เขาไม่นั่งรถเข็นด้วยเขาจะให้เอาไปแล้ว แต่ถือว่าชนดิไอ้เหี้ยถือว่าชนดิ
ทำไมวันนี้เน็ตกูแม่งแหลกจังวะ
มึงดูดิ
แล้วคือ เออโทษ
ไม่ละเม600,000อ่ะ
โอ้โห คุณเก่งเหรอวะมึงพิมพ์ว่าอะไรวะ
ดิดขัด
ต้องคุยก่อนเพราะมงมันกดเข้าปุ๊บเข้าเลยอ่ะ เมื่อกี้กูเห็นกูกดชวนปุ๊บมันไม่มีคิวเพราะกูก็ติดแค่50เอง
เออไม่ว่า โอ้ยเหี้ยดูดิ
ดูเพื่อนเหรอเมื่อกี้ ใส่นกเหรอ
เอาพีชเลยนะเอาพีชเลยกูยิงตะไน
โดนวิ แรงครับ วิแรง วิแรงนี่ละ วิแรงอยู่ที่ยังไม่ได้ดูเลย
ตายแล้วพี่จะตายแล้วพี่จะตายแล้ว
อืม
มึงเอาฟรีก่อนก็ได้แล้วก็โอเคมาดึงกู
วิช่วยวิหน่อย
สตันไม่ได้
วิมันฟอร์สอะตัวอื่นเฉย
เออสวยมาเดินโอเค
ๆเออ
จบแล้ว วิตายยัง
แล้ว วีมันล็อกเป้าไม่ได้ไปเมื่อกี้ มันไม่เห็นตัว
เออมันแรงอ่ะเฮียวิสาอะมัน กูไม่มีเอ็มดีเฟนไง
มันเอ้ยอะไรกันตันเนี่ย
มันไม่เล่นแล้ววะ
เล่นยิงกูอยู่เนี่ย
ไม่มีอ่ะ
พีไปเอาพีเอาพีเลยเอาพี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  พีอยู่กับกูพีอยู่กับกู ผลักแล้วผลักออกเสร็จแล้วเดี๋ยว เอาวิอ่ะไอ้ที่อยู่ไหนวะ
นี่ผมตีอยู่ ตายละ
มันเปลี่ยนไปแล้วบอกเลย <laughs> จิ๊บ
ชอบมากเลย ไม่ทำอะไรไม่ได้
เออกูบอกแล้วถ้ามึงมีการตันอ่ะมันทุกอย่างมันจบเว้ย
เออ
น่าจะวิป่ะไอ้เหี้ยมันไม่น่าจะมีวิอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาวิก่อนแล้ว
โอ้ย
อ๋อนี่
พีไม่ถึก หรือคุณเก่งเขาชนแรงเกินไปวะ
แรงมันแรงไอ้สัตว์ ไม่ถึงไอ้ อ๋อไม่ถึงเลือดน้อยใช่ใช่พีนะถ้าพีนะแต่ตัวอื่นไม่รู้
โอ้ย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 
ก็เอาเรื่องก็ประมาณ มา
อีตาย แต่ไม่รู้อีกสองตัวมันชีพอะไรมีวิแล้วก็อะไรวะ
ต้องทำที่อยู่อะ กูต้องเล่นไหนระเบิดเลือดแล้วมั้ง
อ้าว
ตรงเนี้ย
มาแล้ว
เคยเจอแล้ว
อ๋อสไนใส่นกเหรอ ใส่เจาะเหรอ
พีทอยู่นี่ พีทถือหนังสืออยู่ข้างหน้านี่
เอาพี่ก่อนเลยพี่จะตายแล้วตายแล้ว ชอบมากเลยนะตอนนี้จำได้ เออ
รู้สึกดีป่ะ
รู้สึกดี ไม่มีอะไรรั้งขาไว้ได้แล้วตอนนี้นอกจากวิ
บักเฉยอ่ะครับ
นะ เหมือนตี้นี่แหละที่เราเคยแพ้
เลี้ยงเหรอ เฮ้ยอย่าอะไรอะไรมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
จำไม่ได้
อะไรอะไรมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ไอ้ยะเอาวะ
เออ
เอาวะ
เอา
แต่อีกตัวหนึ่งตัวเอาวะวิสาไป
แอดแอด
ยิง ยิงแอด แอดอยู่นี่ แอดจะตายละ แอดตายลึกไปเอาพีทเลย
โอ้แม่งตีแรง
ตัด
เอาพีทอีกคนเลยปิงพี่คนพี่คนพี่คน
พี่ทุกคนอยู่ไหนวะ
ไอ้ยุงกูยุงกู มันชุบพีทแล้วมันชุบพีทละ
อ๋อ
แอดขึ้นมาแล้วไอ้ กูโดนแล้ว
ผมเริ่มโดน
ตายน่าจะแพ้
กูเริ่มโดนแล้ว
ต้องแอร์ก่อน
ตายตาย
ไอพีมัน
เออพี
ไม่ เอาพี
มันมีพีสองตัวนี่อีกตัวหนึ่ง
พีทมันไม่ stun ใช่ไหม
เออใช่เออเอาได้
มีพีอยู่
ได้นะพีทตัวนี้ล้มก็ เออพีท
อะไรอะไรมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
ตัวนี้ล้มจบเลย
โอเคแล้วโอเคแล้ว
แอด แอดเนี่ย
แอดก่อนแอดก่อน
ข้างกันอะ
เสียดายนักหนุ่มบัก
อืมใช่มันล็อก
กด
ถ้ามันชุบแอดขึ้นมาต้องเอาแอดก่อนอะไม่งั้น
แอดมันวนสตัน มันวนกูอะ
อ๋อมันปลาพีชนี่หว่าก็ว่า
แอดอยู่นี่
ไป
แต่
พีช
พี พี มันชุบแอดต้องเอาแอดต่อ
เลี้ยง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 นี่พีอีกตัวหนึ่งยิงหัวชมพูก่อนยิงหัวชมพูก่อนยิงหัวชมพูยิงหัวชมพูยิงเลยยิงเลย
ไป
ยิงเลย
ยิง จบ
เอสวย
ไนท์ไล่กูอยู่
เออ
ไนท์ไล่กูอยู่ไนท์ไล่กูอยู่
ไม่เป็นไร โอ้ยเฮียกูติดทำไมกูบักวะ
โอเคโอเค
เกือบเกือบเกือบ
อยู่นี่ มันมุดวะไอ้เหี้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว จะตายแล้ว
เออ
มันยิทำไมมันไม่ตายวะ
เอ้ยแอดอยู่กู โหคราวนี้แอดกับไนท์มา
โอ้โห ถอย
แอดตายเอ้ยแอดมันขึ้นมาอีกแล้ววะ
เออเออแอดมันขึ้นถ้าเราไม่ บาสมีเซฟตรง safety ต้นตีอะไรปะ
อืม
พี่
save อยู่ save อยู่
เออ
save อยู่
เออพีทเอา
พี่
พีชตัวหนึ่งพีชหัวชมพูไกลอยู่ไกล
หัวชมพูหัวชมพู เฮ้ยไม่มันไม่มีการสตาร์ทได้แล้วได้แล้วได้ได้
อยู่ไกล
จบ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 
เออจบเออ
สวยสวย
ตัวที่บั๊กเนี่ย
ไนโล3 ล้าน
3 ล้านเลยอะครับ
เก็บไว้ที่หลังเลยครับ เก็บไว้ที่หลังเลยโอ้โห
โอ้โหไนโล3 ล้าน damage หมื่นด้วยนะไม่ใช่ damage ไม่มี
มันไม่เบามันยังเบาอยู่ไม่เป็นไรแต่เอาพีให้ตายแค่นั้นแหละค่อยมาเก็บมันถังไอ้
อยากรู้ป่ะว่าในโลในเลือดอะมันแรง
มีพีไม่ถึก แต่มันมีการตันเหรอวะ
ไม่รู้ ปีล่วงปีล่วง
อีทล่วงแล้วผมวิ่งอย่างเดียวละ
เก็บไว้ที่หลังเลยเก็บไว้ที่หลังเลย
ให้ ไนโลวิ่งวิ่งนี่กับ
เอาพ่อค้าเอาพ่อค้าเลย
เนี่ย
เลยลุย
เนี่ย โอ้ยไม่ลดเลือดไม่ลดกูบอกเลย
ก็ลดนะ
ยิงบอสยิงบอส
ยิงบอสเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเขากดที่อยู่ดีแล้วเต็มอ่ะ
โคตรถึกอ่ะน่ะ สายกล้ามเนื้อของจริงไอ้
<laughs>
ไอ้
มึงยิงไปมึงยิงไปเลย
เฮ้ย
เลยกูรอแล้ว
มันเป็นไนโล่เหรอวะ
ลุกลุกลุกไปเออ
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตาย
ไม่ได้กูเจ็บกูเจ็บนะเว้ย
ไอ้หมาจะตายมา
กูเจ็บนะเว้ย ยืนแทงไม่ได้นะสายสับอ่ะเฮ้ย
วิ่งมาวิ่ง
อืมบอลตายเลย
กูตายแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
เด้งเลือดนะอย่าเด้งเลือดนะ
โอ้โหเด้งเลือดนี่ร้องเลยฮะ
เออ
เออกด
ใส่โอซี่มานี่โหรู้เรื่องเลย
ที่ เหมือนเดิมเอาตัวอื่นไปก่อน
จริงเขาใส่เซตสะท้อนเนาะ
ได้
ใช่ครับเซตเตอร์ทอน
ถ้าจะละครนี่รู้จบแล้วอะเราอะจบแล้ว ลิ้นหมูหลังนี่หว่า ไปเหมือนเดิม
มาเอาตีบอส
เฮ้ย
เขาไม่มีเขายังมาเขายังติดตามอยู่
เฮ้ยทำไมอยู่ดีเลือดเขาเต็ม อะไรวะเนี่ย
สลับกันตันนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เราตัน
ตามไปเลยกดไป
เนี่ยเราตันพร้อมกันด้วย
โอ้โห โอ้โหกูโดนมึงดูดิ ตีเขาได้กูจะตาย
ปิงเข้ามาตายแถวนี้ได้นะ
เออ กูตายอ่ะไม่มีชุบ
โน
กูเดินสวนไป
โอ้ย
แล้วชุบ
เหี้ยนะ
กัน
ไอ้ เอ้ย เราดับระดับนี้คุณไปอยู่เรียนไหนสบาย
ล่าบอสชัด
ไม่ตายสี่
นี่ดิ อืม
ๆล่าบอสชัด
ตัวเดียว
โอเคเวอร์พีตัวเดียว ของสไนหนึ่งวิหนึ่งพีหนึ่งไลท์
ที่หมวกแก๊ปอะหมวกวอยแคปอะ
อืม ละ
มันตามมาฟอยกูถึงนะนี่เลยวะชอบว่ะเหี้ย
เขากันตันนะ แต่ว่า เฮ้ยเมอร์ฟี่เขาเด้งดีจริงๆเลยว่ะ
ไหนดิ ใส่เมอร์ฟี่แล้ว
เมอร์ฟี่ทุกคนเลยปะเนี่ยเมอร์ฟี่ทุกคนเลยปะวะใช่ใช่พีด้วยพีก็สามชิ้น
หายไปเดียว เฮ้ย
เออ
ไม่ได้เล่นเจอไอ้เฮียวีนี่กูไม่ได้เล่นไอ้สัส
เออ
ตัวให้
ส่วนไอ้ส่วนวิไปเลยดิสองคน
ไปยิงอยู่วิอ่ะ
สวย มันถึกนะเว้ยไม่ใช่ไม่ถึก ดูมันกูยิงไก่นัดหมดเลย นั่นน่ะ กูเห็นนั่นแหละอยู่หลังลำพูอะ
ถ้าสายสับแบบ VVW อะได้ไหมเท่าไหร่ไหม
อันนั้น
อย่างนั้นพอจะเท่าไหร่ไหม
จะยิ้มไหมล่ะ
พอจะยิ้มไหมแต่อันนั้นกูไม่ได้โดน VVW ไอ้นี่เนี่ย กูโดนเพื่อน
อะไรวะตัวสตันอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย กูอีกเด็ก
แพ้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 
อืม
ท้าก่อนก็ได้นะ
อืมอืม
พักครับ
พอ
อยู่ไหนวะ
ไอ้สัส
พักหยุด
ท้าท้าเสื้อเหลืองอ่ะ
เออมาเส้นเหลือง
อ๋อโอเค
เสื้อเด็กอ่ะ
ฟ้าใส่กันซ้ำ
สวยตาย
วีก็กันตัน ที่ตันเยอะอยู่กูตายสองรอบแล้ว
อืมกูไปแล้วนะ
กูโดนอะไรวะเนี่ย อ่าฮะ
แอดแต่ว่าแอดยังอยู่อีกเหรอ
แอดแอดเออ
กิวเราตามซุดกับมอร์ฟีนมั้งนั่นน่ะ
แล้วก็ทำดีได้อะไรประมาณเนี้ย
อ้าวไปแล้ว
ทำดีนี่แบบพอเหมือนกับพอรวมคนกลับมาได้หน่อย
อืม
อืมน่าไปมาก
เกิดทุกตัว
อืม
มอฟรีแล้ว
อ่าเรียบร้อยกูหลุด
ใช่เหรอ
ก็ดี
อืม
ได้อยู่
มันไม่ auto อะดิ
รอเล่นรอเล่นโซนรอเลยรอรอรอบัส
เดี๋ยวยืนรอตรงนี้แหละ
ไม่ต้องไปเลยรอเลย ทีตัวไหนนะกูไม่ได้ดูอ่ะ
พีทผู้หญิงไอตัวจมูกแดง
ผู้หญิงใส่แฟนอ๋อจมูกแดงใช่ปะ
บาสมายังวะ
อืมกำลังโหลดอยู่อ่ะกูเล่นใน iPad เลย
ไม่ต้องเราชนะแล้วไอ้สัส
ไม่เป็นไรเขาชนะเขาชนะ
เอาเหรอ
มันซอยมึงอยู่เนี่ยมันสับมึงคนเดียวเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเละใช่ไหม
แกล้งเหมือนรุ่นให้เขาตีกันแล้วก็วืดกันไป
มันยังไม่มาในบัสอะ
มายังเนี่ย
มาแล้ว
มันไม่มาวะมัน
รอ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 
มาแล้วมาแล้ว
รอรอรอ
โอ้
เฮ้ยอย่าไปเลยสัส
เออไปเถอะ ไม่ฮิวกูชุบอย่างเดียว
อะไรวะ4 ทุ่มแล้วเหรอ
อืม หมดละ
เออ
อ้าวรอบแรกมึงก็ชนะแบบไม่มีกูเนี่ยนะ